และหมู่ที่หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด สิบ ตำบลดงมะไฟที่หมู่สามหมู่ที่หกตำบลดงมะไฟความยาวประมาณโพงไหลผ่านเป็นระยะทางประมาณสี่กิโลเมตรนะ ข้อมูลด้านอุทกภัยโพรุนและคาติกิ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หกร้อยสามสิบเก้า ไร่ ราษฎร หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ ไร่ พืชไร่จำนวน เจ็ด ไร่ รวมนาข้าวได้รับความเสียหายจำนวน สามร้อยห้าสิบสาม จุด ราษฎรได้รับผลกระทบจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นาข้าวได้รับความเสียหายจำนวน สามสิบสอง ไร่ ราษฎรได้รับผลกระทบจำนวน สี่ ราย รวมพื้นที่
ผู้ใหญ่ไอ้นู่นนะนู่นนะ ไล่ดู แล้วเราไปแยกกันจุดสุดท้ายเลิกเลยเตรียมพร้อมหมดแล้วนะครับ
เพราะทางทางโรงเรียนก็ให้ความร่วมมือ
เออ สถานการณ์ของท่านแล้วผมก็ดีใจแต่ไม่อยากให้ทุกท่านประมาทนะครับ คราวนี้ เส้นที่ขวางทางน้ำทั้งหมด ไอ้สามสิบมันไหลลงไปด่านต่อมาปุ๊บ เรารู้เลยว่าไอ้นี่ต้องขึ้นสามสิบ ถ้าใช้เกิดลำน้ำไม่แตกต่างกันซึ่งจะ
วัดน้ำอำเภอทรายมูล
อ่า อันนี้ระดับปกติเราเราสกอร์ที่เท่าไหร่ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวชี้ให้ต่ำลงไปอีก ถ้าต่ำลงไปนี่แสดงว่าแรงละ อ่ามันก็จะมี ขาดพอดีอ่าอันนี้คืออันนี้คือการหาความรู้
จากจากสามแยกขนาดร้อยต่อหมู่หกไปทาง
เวลาตอบ อันล่างสุดสีขาวระดับน้ำก็ถ่ายรูปมา มันจะได้ พี่น้อง คือเราสกอร์เท่าไหร่ ได้วัด คืออันนี้ดีคือกำหนดมาเนี่ยนี่นี่นี่ต้องต้องชมว่าไหนทีม ที่ไหน ครับแล้วก็นี้น้องก็มาใส่ระดับรทกซะต่อไปเวลารายงานเนี่ยรทกวันนี้ขึ้นตรงนี้ลงตรงนี้ อันนี้
ความสูงอยู่ที่
ต้องเป็นผู้ใหญ่รุ่นใหม่ จับให้ปกติมันจะเด้งขึ้นแล้วมันจะเป็น
ใช่อยู่ที่ใส่
พอมาตั้งมันก็จะ
ใช่ครับ
มันก็จะ
ครับ
เอามาช่วยมาช่วยผู้ใหญ่ผม
หาไอ้ดิ่งมาวัดว่าไอ้ตรงเขียวๆพี่เท่าไหร่
หนึ่งร้อยสามสิบ
ให้ให้ให้พวกช่างนี้มันจะทำได้
บอกมันครับ
ยังบ่เป็น